ตกนะครับนี่ นี่อย่างนั้นออกดำออกอ้อมม้ามเฮา อืม สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับผมเชฟเอียงนะครับเดี๋ยวจะพามาเฮ็ด อ่อมม้ามครับหรืออันนี้อูเพียม้ามนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับม้ามมาเบิ่ง นี่ ม้ามสดนะครับ ม้ามสดเดี๋ยวเราสิลอกอันนี้ออก อูม้ามครับอูม้าม เอาเป็นเตาที่รถครับนี่ ตอนโคโลเคเลรถครับมันจังสดสะใจ นี่ ความเป็นตอนเตารถครับ ตอนนี้ง่ายๆรถ แบบสะใจเนาะพี่น้อง อืม นี่ครับผักเขาก็สิมีผักอีเลิศ ชีลาว ต้นหอมผักบัว อันผักผักขาด บ้านพี่น้องเอิ้นหยังเนาะมันสิเป็นอัน นี่แหละครับผักขาด แล้วก็นี่โหระพาเฮานี่นะครับ ใช้ทำนี่แหละครับ นี่ครับม้ามเฮาสิมาอ้อมเฮาหั่นเรียบร้อยเนาะครับหั่นออกที่ตอนนี้ใหญ่ออกทรงเตานะครับ มาบัดนี้เฮา อ้อมใส่กระทะจังซี่ล่ะครับ ใส่น้ำลงไป อ้อมเพียม้ามอูอูม้ามอูเพียนะครับ ใส่ขี้เพียลงไป ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเฮานะครับ อันนี้บ่ได้ตำนะครับที่จริงตำตะไคร้กับบักพริกก็ได้แต่ว่า เฮาอยู่ในห้องแบบ ในห้องแบบจั่งซี้มันสิรบกวนข้างล่างเพิ่นเนาะครับมันตำบ่ได้ถ้าเฮาตำนี่มันก็แบบรบกวนห้องอื่นเพิ่นเฮาก็เลยเอาแบบจั่งซี้เด้อครับพี่น้องคันไผอยาก อยู่บ้านเฮ็ดกินก็ตำบักพริกใส่กันกับบัก นี่ก็ได้ตะไคร้ก็ได้ครับแต่ของผมมันตำบ่ได้เนาะสถานที่มันบ่เอื้ออำนวยนี่เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งครับ พริกก็สับเอาบ่ได้ตำครับ พริกครับลงไปเลย เดือดแล้วก็หอมแดงครับ หอมแดงลงถ้าอยู่บ้านก็ตำคือบอกว่านะครับตำหอมแดงใส่กับตะไคร้ก็ได้ ใส่พริกแห้งอันนี้เขาใส่พริกสดเด้อครับอูแบบอูเครื่องในสดนะครับอันนี้สิบ่ใส่พริกแห้ง คันมีไผอยากใส่ก็ใส่ก็ได้ครับ อืม เอาม้ามลงครับบัด เอาม้ามลงกันพี่น้องให้มันสุกกัน เป็นหยังคือบ่ใส่ทัพพีสิว่าอยู่เดะเนาะครับ อันทัพพีมันใหญ่โพดเอามาใส่มันเป็นมันบานมันบ่คือตอนเรายืนเนาะครับเอาจั่งซี้ก็เลยเอาช้อนบ่แม่นว่าบ่มีเด้อทัพพีมีอยู่เด้อครับตั้งบ่ใช้ ครับบัดนี้เราสิใส่ลูกโดดเนาะครับนี่ลูกโดดพริกหลอเรานั่นล่ะ ผักก็สิมี ชีลาว ต้นหอม ใบชะพลูเนาะครับผักอีเลิศ อันนี้ผักคาดภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังบุครับหรือเพิ่นมีบ่บุนี่ผักคาด แล้วก็โหระพาเด้อครับนี่โหระพา โอ้ อ่อมน้อยๆมาได้หลายแท้พี่น้องบัดนี้ หลายนำผักบ่ฮึ อ้ายก็อ่อมน่องงัวเด้อนี่ <laughs> น่องงัวหั้งหาบ่ได้เด้อครับ ที่ผมสัญญาไว้บ่ทันได้ลืมเด้อแต่ว่าหาบ่ได้ เดี๋ยวสิหามาให้แน่นอนครับนี่ ซอยดันซอยเชียร์แหน่เด้อครับมีกำลังซื้อมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ความรู้ก็มีบ่หลายก็เอามาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าครับพี่น้อง มาด้วยใจครับเชฟเอียง ไม่ได้มาเอาอะไร ใส่เกลือครับอันนี้เกลือเด้อครับ ชูรสครับ ดีครับของขมเราใส่ดี น้ำปลาครับ ง่ายๆครับ เพื่อความเห็นอุ่นครับใส่ข้าวคั่วครับ ส่ำนี้ก็แล้วล่ะครับปรุงง่ายๆ มาครับบัดนี้สิสุกแล้วล่ะเอาละบัดนี้มา ตบท้ายด้วยเพื่อความเข้มข้นนะครับคือคือก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะอยากให้เป็นน้ำตกอยากให้เป็นน้ำดำก็คือเอาเลือดใส่นะครับนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเราเปรียบเทียบง่ายๆคือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับนี่ นี่อยากให้มัน ออกดำออก ให้ออกสีอันเข้มข้นเราเอาเลือดหยอดครับส่ำกันกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเอาง่ายๆเลยครับเว้าเห็นภาพเลย เสร็จแล้วครับบัดนี้ปิดจึ๊บ อ่อมม้ามเสร็จแล้วครับมากินนำกันเด้อครับพี่น้องแล้วแล้วเด้อครับ อืม อ่อมม้ามขมอำลำ ไว้เอามาเป็นกิโลเขาเจ้าบ่แบ่งหลายบ่ได้ซื้อหลายเพิ่นให้มาส่ำนี้ หลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องผมน้ำถึงนะ ครับ แซ่บเนาะครับ มาอ่อมม้ามเฮาก็เสร็จแล้วเนาะบัดนี้ อ่อมม้ามเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตกล่าวคำว่า ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ